Good morning student สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนเกรดโฟร์ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ก็มาพบกับ Teacher อันอีกเช่นเคยนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนในวันนี้กันนะคะ เราก็จะมาทบทวนเนื้อหาของชั่วโมงที่แล้วกันก่อนดีกว่านะคะอ่ะมีใครจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ ใช่แล้วค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของชีวกะโกมารภัจนั่นเองนะคะ ซึ่งอ่าชีวกะโกมารภัจหรือว่าที่หลายๆคนคุ้นเคยในชื่อของหมอชีวกนะคะอ่ะก็คือเป็นเด็กกำพร้านะคะที่ถูกพ่อแม่ของตัวเองนะคะนำมาทิ้งไว้ที่กองขยะ แล้วพระเจ้าอภัยราชกุมารนะคะ ก็ไปพบเข้าจึงได้นำมาเลี้ยงดูนะคะ ซึ่งเมื่อชีวกะเนี่ยโตขึ้นนะคะ ก็ได้ไปเรียนวิชาแพทย์ที่สำนักตกศิลานะคะ ซึ่งใช้เวลาเรียนเพียงแค่ เจ็ด ปีเท่านั้นนะคะอ่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การเรียนแพทย์ในสมัยนั้นนะคะ จะต้องใช้เวลาเรียนทั้งหมด สิบสี่ ปี แต่ว่าชีวกะเนี่ยก็จะมีความหมั่นเพียรความอดทนพยายามความขยันนะคะ สามารถที่จะเรียนจบได้เพียงแค่ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของการเรียนเท่านั้นเองนะคะ อ่ะทีนี้เมื่อชีวกะนะคะ ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบอ่ะตำราแพทย์ทั้งหมดแล้วนะคะ อ่ะก็ได้เดินทางกลับนะคะ ไปยังเมืองที่ตนเองเติบโตมานะคะ แล้วก็ได้นำวิชาความรู้ทางการแพทย์ที่ได้เล่าเรียนมาเนี่ยไปใช้ในการรักษาคนนั่นเองนะคะ จนสุดท้ายแล้วนะคะ ชีวกะเนี่ยก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นแพทย์หลวงประจำราชสำนักนั่นเองค่ะ อ่ะก็ในเรื่องของชีวกะนี้นะคะ ก็จะเป็นการ อ่าสอนหรือว่าให้ข้อคิดนะคะ ในเรื่องของการขยันหมั่นเพียรความอดทนพยายามต่างๆนะคะ หรืออ่าพูดในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณด้วยนะคะ ก็ ที่นักเรียนได้ทำการบ้านมาส่งให้ teacher ดูนะคะ ก็เห็นแล้วว่าหลายๆคนนะคะ เมื่อได้อ่านได้ฟังแล้วก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ซึ่งมีชื่อตอนว่าการผจญภัยของสุดสาครนั่นเองนะคะอ่ะก็ตามที่เราได้คุยกันไว้ในคาบที่แล้วนะคะ ว่า teacher ให้นักเรียนทุกคนนะคะไปอ่านเรื่องการผจญภัยของสุดสาครนะคะ ที่อยู่ในหนังสือวรรณวรรณคดีลำนำมานะคะ มีใครที่ยังไม่ได้อ่านมาบ้างไหมคะ อ่ะ ก็วันนี้ teacher ไม่อ่านให้ฟังแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาถอดคำประพันธ์กันนะคะอ่ะถอดคำประพันธ์ก็คือเราจะมาแปลบทร้อยกรองจากในเรื่องกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปแปลนะคะ อ่ะเวลาที่นักเรียนอ่านบทร้อยกรองนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่จะออกเสียงยากอ่านยากอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปแปลบทร้อยกรองกันนะคะ สำหรับคำศัพท์ที่ teacher เอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่อาจจะอ่ะไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ หรือว่าเป็นคำที่ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว teacher จะออกเสียงให้ฟังก่อน เมื่อ teacher ออกเสียงเสร็จแล้วอ่านจบแล้วอ่ะเด็กๆก็อ่านตามนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ กรรมฐาน กรรมฐาน กริดาการ กริดาการ กสิรา กสิรา กสิณ กสิณ โกติ โกติ ขนง ขนง จู่ลู่ จู่ลู่ ฉอศก ฉอศก นกหัสดิน นกหัสดิน นลาด นลาด บาทบง บาทบง ใบเสมา ใบเสมา ปัทภิน ปัทภิน ภูวนัย ภูวนัย ลัคนา ลัคนา สวาหะ สวาหะ อ่ะ นักเรียนสามารถที่จะย้อนกลับมาทวนออกเสียงคำศัพท์ได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราไปอ่านบทประพันธ์ในหนังสือนะคะ เราเจอคำศัพท์ยากๆคำเหล่านี้แล้วเราออกเสียงไม่ได้นะคะ การที่เราได้ฝึกการอ่านออกเสียงก่อนแล้วค่ะ จะช่วยให้เราอ่านหนังสือได้คล่องขึ้นอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มาเริ่มถอดคำประพันธ์กันเลยค่ะ การถอดคำประพันธ์นะคะก็คือการแปล จากบทร้อยกลองให้เป็นร้อยแก้ว หรือว่าแปลร้อยกลองให้เป็นคำพูดตามความเข้าใจของผู้อ่านนะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องอถอดความออกมาเป๊ะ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 ทุกคำทุกประโยคก็ได้นะคะ ก็คือว่าถ้าเราอ่านบทร้อยกลองนั้นแล้วเราสามารถที่จะสรุปความ ได้ว่าอย่างไร อันนี้ก็คือการถอดคำประพันธ์นั่นเองนะคะมาดูกันเลยนะคะ อ่าอันนี้นะคะก็พูดถึงนางเงือกนะคะ นางเงือกที่เป็นเมียของพระอภัยมณีนะคะอ่ะเมื่อพระอภัยมณีกลับเมืองเมืองมนุษย์ไปแล้วนะคะ ทีนี้นางเงือกก็อยู่คนเดียวที่เกาะแก้วพิสดารนะคะเวลาผ่านไปประมาณสิบเดือนค่ะ นางก็เริ่มที่จะปวดท้องนะคะ ที่จะคลอดลูกแล้ว นางก็ล้มตัวลงนอนไปกับแผ่นหินนะคะ เพราะว่าไม่มีใครมาดูนางเลยนะคะ นางก็อยู่ตัวคนเดียวนะคะ อ่าทีนี้นางเงือกนะคะ นางเงือกด้วยความที่กำลังปวดท้องที่จะคลอดลูกนะคะ แล้วก็คิดถึงพระอภัยด้วย ตอนนี้ก็คืออยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครมาสนใจเลย นางก็ร้องไห้ใจจะขาดเลยนะคะ เพราะว่าอ่ะไม่เคยคลอดลูกด้วย แล้วก็จะไปอยู่กับพระอภัยก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าตัวเองนะคะ ไม่ใช่มนุษย์นะคะ นางก็ร้องไห้ตัดพ้อต่างๆนานาเลยอ่าใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ ก็นึกถึง อ่าพระฤาษีหรือว่าพระโยคีนะคะ บอกว่าพระโยคีเนี่ยมีคาถาอาคมนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยนางได้ นางก็ อ่าน้อยใจพระโยคีด้วยนะคะว่าพระโยคีเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้มาช่วยตัวเองเลยนะคะอ่านางก็ร้องไห้จนสลบไปเลยนะคะ อ่าฝ่ายพระโยคีนะคะ ก็พระโยคีเนี่ยเป็นฤาษีที่มีฤทธิ์มีอาคมนะคะ อ่าก็นั่งกรรมฐานนั่งสมาธิอยู่ก็เห็นแล้วแหละว่านางเงือกเนี่ยร้องเรียกนะคะ ก็ ฤาษีก็พระพระโยคีนะคะ ก็คิดว่าเอ๊ะผู้หญิงมาจากไหน แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าอ๋อนี่เมียพระอภัยนี่เองนะคะ ก็คือพระอภัยเนี่ยฝากให้พระโยคีเนี่ยดูแลนางเงือกด้วยนะคะ ก่อนที่พระอภัยจะกลับเมืองนะคะ ทีนี้พระฤาษีก็รู้แล้วว่าอ๋อนางเงือกนะคะ จะคลอดลูกแล้ว แต่ว่าอ่าท่านเป็นฤาษีเป็นโยคีเนาะก็ถูกต้องอ่ะแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงไม่ได้นะคะ ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดินไปดูหน่อยดีกว่า ก็เดินไปก็เห็นนางเงือกสลบอยู่นะคะ ก็เลยเป่าคาถาอาคมไปนางก็ฟื้นขึ้นมานะคะ นางก็อ่าเห็นพระฤาษีพระโยคีมานะคะ ก็ดีใจกราบไหว้นะคะ แต่ว่าอาการปวดของนางเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ ยังไม่ได้หายไปนะคะ อ่า คราวแรกนะคะ พระฤาษีเนี่ยพระโยคีเนี่ยก็ยังไม่ได้ช่วยนางเงือกนะคะ ก็แบบอ่าก็ มีดุว่านางเงือกด้วยนะคะ ว่าแบบอ่าไปรักกันกับมนุษย์เนี่ยก็สุดท้ายก็ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวนะคะ ซึ่งพระโยคีเนี่ยก็ทำคลอดให้ไม่ได้นะคะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยอ่ะปล่อยให้นางเงือกเนี่ยคลอดลูกไป ซึ่งพระโยคีเนี่ยก็ทำได้แค่ช่วยป้องกันไม่ให้ผีสางต่างๆนะคะ มาทำอันตรายนางเงือกได้นะคะอ่ะทีนี้เมื่อพระโยเอ่อพระโยคีช่วยเหลือไม่ได้นะคะ ก็มีเทวดาอารักษ์ที่อยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนั้นนะคะ ต่างก็มาช่วยกันอ่ะช่วยให้นางเงือกคลอดนะคะ ซึ่งก็คลอดออกมาเป็นกุมารเป็นเด็กผู้ชายนะคะอ่าก็มีรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยเหมือนพระอภัยเลยนะคะ อ่าเด็กเนี่ยเมื่อคลอดออกมาแล้วนะคะ ก็คลานเข้าไปกอดแม่เลยนะคะ ไม่ได้เป็นเด็กที่อ่อนแอ ไม่ได้เป็นเด็กที่ป่วยง่ายอะไรนะคะ อ่าเมื่อพระโยคีนะคะ เห็นอ่าได้ยินเสียงเด็กนะคะ ก็มองไปดูก็เห็นว่าอ่าเด็กคนเนี้ย เป็นมนุษย์นะคะ มีขา มีแขนเหมือนมนุษย์เลย ไม่ได้เป็นปลาเหมือนแม่นะคะ ก็เห็นแล้วว่าอ่าเด็กเนี่ยก็แข็งแรงดีไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะคะ ก็เอามาอุ้มดูทีเนี้ย ก็มองดูลักษณะหน้าตาและเนี่ยเหมือนพ่อเลยลักษณะท่าทางน่าจะฉลาดเหมือนพ่อนะคะ ทีนี้นางเงือกนะคะ ก็บอกกับพระโยคีว่า นางเนี่ยเป็นปลานะคะ เป็นปลาเป็นมัจฉานางไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกมนุษย์ได้นะคะ ก็เลยฝาก ลูกเนี่ยให้แก่พระโยคีให้พระโยคีเนี่ยเลี้ยงดู ถือซะว่าเป็นหลานนะคะอ่าเพราะว่าเกิดมาแล้วไหนๆก็เกิดมาแล้วนะคะ ก็ให้พระโยคีช่วยเลี้ยงดูให้เลยนะคะ แล้วก็นางเงือกเนี่ยจะทำจะมาให้นมลูกตอนเช้าเย็นเองนะคะ ซึ่งพระโยคีเนี่ยก็เห็นหน้าเด็กและก็คิดสงสารนะคะ เพราะว่า อ่ะเลี้ยงก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น เป็นลูกของลูกศิษย์ตัวเองนะคะ ยังไงก็อยู่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วก็เลยอาจตัดสินใจเลี้ยงนะคะ ก็ตั้งชื่อให้ว่าสุดสาครนะคะ อ่าตัวสุดสาครนี้นะคะ เป็นเด็กที่ซุกซนมากๆเลยนะคะอ่า ก็เที่ยวไล่จับไล่ขี่วัวควายนะคะ ลงไปในน้ำไปไล่จับปลานะคะ จนพระโยคีเนี่ยก็บ่นจนไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วนะคะ ก็เลยเรียกสุดสาครนะคะมา ร่ำเรียนนะคะอ่าสอนวิธีการอ่านการเขียนสอนวิชาต่างๆให้นะคะ สอนให้ล่องหนหายตัวได้นะคะ จนสุดสาครเนี่ยเก่งเหมือนกับสินสมิสินสมุทรผู้เป็นพี่ชายของสุดสาครเลยนะคะ ก็สุดสาครก็อยู่กับ พระโยคีแล้วก็แม่ที่เป็นนางเงือกนะคะ อยู่มาเรื่อยๆจนอายุเนี่ยได้สามปีนะคะ อ่าทีนี้นะคะมีอยู่วันหนึ่งนะคะ พระโยคีเนี่ยก็นั่งสมาธิเข้าฌานตามปกตินะคะ แต่แล้วสุดสาครเนี่ยก็แอบหนีไปเที่ยวค่ะอ่าก็ไปเที่ยวเล่นในน้ำนะคะ ไปไล่จับปลาอยู่ในน้ำ แล้วก็ปลาก็พาว่ายไปกลางทะเลเลยทีนี้สุดสาครนะคะ ก็ไปพบม้าตัวหนึ่งนะคะ หน้าตาเหมือนมังกรเลยนะคะ แต่ว่า ตัวเนี่ยเป็นม้านะคะอ่าก็งงเลยอะไรที่แบบ หน้าเป็นมังกรแต่ตัวเป็นม้านะคะ ส่วนหางเนี่ยเหมือนหางนาคนะคะ หางพญานาคเลยนะคะ ซึ่งสุดสาครก็คิดว่าอ่าร่างกายดูแปลกๆพิกลแล้วไม่เคยพบเคยเจอเลยอันเนี้ย ก็สุดสาครก็ไล่จับเลยค่ะ อ่าไล่จับเลย ม้าเนี่ยตัวม้าตัวหรือตัวมังกรเนี่ยก็ต่อสู้กับสุดสาครแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ ก็คือม้าเนี่ยจะกินสุดสาครนะคะ แต่ว่าสุดสาครเนี่ยก็ไม่ยอมให้กินกระโดดขึ้นขี่หลังเลยนะคะ ม้าก็สะบัดสุดสาครนะคะ จนหลุดนะคะ ก็กลิ้งไปกับน้ำเลยนะคะ ก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาจนมืดค่ำเลยนะคะ สุดสาครก็เลยอ่ะ ว่าคาถานะคะ แล้วก็เป่าไปอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่าม้าก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ก็คือสู้กันไปสู้กันมาไม่จบสักที สุดสาครก็เลยแอบหนีกลับไปหาพระโยคีนะคะ แล้วก็ไปบอกพระโยคีนะคะ ว่าไปเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะอ่ะก็รบกันอยู่ตั้งนานเลย ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วเนี่ยรบจนเหนื่อยจนจนจนหลานต้องหนีมาหาพระเจ้าตาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนพระเจ้าตาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสุดสาครเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรตัวอะไรนะคะ ก็เลยอ่ะ นั่งสมาธิดูเลยดีกว่าจะได้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ ก็ไปเห็นว่าสุดสาครเนี่ยต่อสู้กับม้าตัวหนึ่งนะคะอ่ะม้าเป็นม้าที่หน้าเป็นมังกรตัวเป็นม้าหางเป็นพญานาคนะคะ แต่ว่าพระเจ้าตาหรือพระโยคีเนี่ยก็คิดว่าอ่ะ ม้าตัวนี้เหมาะที่จะมาเป็นพาหนะของสุดสาคร เพื่อที่สุดสาครเนี่ยจะได้ใช้ไปตามหาพ่อนะคะ ก็เลยอ่ะ สอนวิชาสอนคาถาให้สุดสาครนะคะ เพื่อที่จะให้ไปจับม้าตัวนี้มาเป็นพาหนะของตัวเองให้ได้นะคะ อ่ารุ่งเช้านะคะ วันต่อมาแล้วสุดสาครก็รู้สึกแบบแค้นม้าตัวนี้มากเลยจะต้องไปจัดการม้าตัวนี้ให้ได้นะคะ ก็รีบหยิบเอาเชือกที่พระเจ้าตาเนี่ยลงอาคมไว้ให้นะคะ แล้วก็มุ่งตรงไปหาม้าตัวนี้เลยนะคะ ไปก็ต่อสู้กันเหมือนเดิมค่ะนักเรียน สู้กันไปสู้กันมาสุดสาครก็เอาสายสิญจน์เอาเชือกที่พระเจ้าตาเสกไว้ให้นะคะ คล้องคอม้าไปเลยนะคะ ม้าก็อ่อนกำลังลงนะคะ ม้าก็หมดแรง อ่าสุดสาครก็เป่ามนต์คาถาต่างๆนะคะ เพื่อที่จะปราบม้านะคะ จนม้าเนี่ยก็อ่าสลบไปเลยนะคะ พอม้าฟื้นขึ้นมานะคะ ม้าเห็นหน้าสุดสาครม้าก็เกิดอ่ะ นึกหลงรักนะคะ ก็เป็นแบบประมาณว่าจงรักภักดีต่อสุดสาคร จงรักภักดีต่อคนที่กำลังขี่ตนเองอยู่นั่นเองนะคะอ่ะเมื่อสุดสาครเห็นว่าม้าตัวนี้ไม่พยศละม้า อ่อนน้อมต่อตัวเองแล้วสุดสาครก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ม้าเนี่ยมาเป็นพาหนะของตนเองนั่นเองค่ะ เมื่อจับม้าได้แล้วนะคะ สุดสาครก็ขึ้นขี่ม้าแล้วก็เหาะควบไปมาเลยนะคะ เหาะสบายใจเลยแล้วก็ เหาะไปลงตรงที่หน้าศาลาที่พระโยคีอยู่นะคะ ก็พระโยคีเห็นหน้าม้าตัวนี้แล้วค่ะ ก็ขำนะคะ เป็นจะเป็นม้าก็ไม่ใช่ จะเป็นมังกรก็ไม่เชิงนะคะ ก็ให้สุดสาครเนี่ยควบม้ามาใกล้ๆนะคะ แล้วก็ ดูลักษณะม้าตัวนี้นะคะ เป็นม้าที่ กินทั้งคนนะคะ กินกุ้งหอยปูปลา กินหญ้า กินใบไม้ กินทุกอย่างเลยนะคะ อ่า แล้วก็ม้าตัวนี้นะคะ มีลักษณะพิเศษก็คือตัวเนี่ยเป็นสีดำนะคะ หรือว่าเป็นสีนิลนั่นเองนะคะ แล้วก็เขี้ยวเนี่ยเป็นเพชร เกล็ดเป็นนิล ลิ้นเป็นปานนะคะ เขี้ยวเพชร เขี้ยวเพชร อ่า เกล็ดเป็นนิลก็คือเกล็ดเป็นสีดำ แล้วก็ที่ลิ้นเนี่ยมีปานด้วย ซึ่งถ้าเอาขวานมาฟันก็จะไม่มีทางขาดแน่นอน เพราะฉะนั้นม้าตัวนี้นะคะ ที่สุดสาครได้เป็นพาหนะเนี่ย ถือว่าเป็นม้าที่ดีมากๆนะคะ จะทำให้สุดสาครเนี่ยพ้นภัยอันตรายต่างๆได้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็พระเจ้าตาหรือพระโยคีเนี่ยก็เลยตั้งชื่อม้าตัวนี้นะคะ ว่าม้านิลมังกรนะคะ แล้วก็ มอบให้แก่สุดสาครเพื่อให้เป็นพาหนะของสุดสาครต่อไปค่ะ อ่า ทีนี้เมื่อสุดสาครนะคะ ได้ยินพระโยคีนะคะ พูดถึงพ่อนะคะ สุดสาครก็เลยคิดถึงพ่อนะคะ อยากจะไปตามหาพ่อ อ่า อยากรู้ว่าพ่อตนเองเนี่ยนะคะ ไปอยู่ที่ไหนนะคะ อยากจะตั้งใจจะไปตามหาให้เจอนะคะ ซึ่งพระโยคีเนี่ยก็บอกว่า โอเค สุดสาครเนี่ยเป็นเด็กกตัญญูนะคะ มีความคิดที่อยากจะไปตามหาพ่อ แต่ว่าเส้นทางที่สุดสาครนะคะ จะตามหาพ่อนะคะ ก็ถือว่าไกลมากนะคะ แล้วก็อันตรายมากๆด้วยนะคะ ก็พระเจ้าตาก็แบบอ่าไว้ใจสุดสาครแหละ ก็ให้สุดสาครไป ก็บอกตำแหน่งว่าอ่ะเมืองของสุดสา อ่า เมืองของพระอภัยมณีนะคะ ก็คือกรุงผลึกเนี่ย อยู่ตรงจุดไหนจุดไหนนะคะ ก็บอกไป แล้วก็บอกลักษณะบอกว่าอ่าพ่อ พ่อของสุดสาครนะคะ ไม่แก่แล้วก็ไม่หนุ่มมากๆนะคะ อ่า อายุสักประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ แล้วก็บอกอ่าพระเจ้าตานะคะ ก็ให้ไม้เท้าทิพย์อีกอันหนึ่งนะคะ ให้ไม้เท้าไว้ ไม้เท้าพิเศษนะคะ ไว้เป็นอาวุธ เพราะว่าทางที่สุดสาครจะไปนั้นนะคะ มันมีผีดิบนะคะ มีผีดิบแล้วก็ มีอันตรายต่างๆ ก็เลยให้ไม้เท้านี้ไว้ป้องกันตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็กำชับสุดสาครนะคะ ว่าไม้เท้าเนี่ยให้ถือไว้อย่าให้หลุดมือ อย่าให้ห่างจากตัวเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอ่ะ ไม้เท้าเนี่ยจะช่วยป้องกันให้พ้นจากอันตรายต่างๆนะคะ แล้วก็ป้องกันจากผีสางต่างๆด้วยนะคะ นะเมื่อพูดเรื่องไม้เท้าเสร็จแล้วนะคะ พระเจ้าตาเนี่ยก็เลยแต่งชุดให้สุดสาครนะคะ เป็นชุดนักบวชนะคะ นุ่งห่มหนังเสือให้นะคะ แล้วก็อ่า แต่งให้สุดสาครเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเณรเลยนะคะ เป็นเณรน้อยหน้าตาน่ารักเลยนะคะ แล้วก็บอกให้สุดสาครเนี่ยไปลาแม่ซะนะคะ แล้วก็สุดสาครเนี่ยก็ไปหาแม่นะคะ ที่เป็นนางเงือก แล้วก็ได้ฝากให้พระเจ้าตาเนี่ยช่วยดูแลนางเงือกดูแลแม่ของตนเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสุดสาครไปพบกับพระอภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะลาพระอภัยกลับมาหาแม่ของตนเองนะคะ พระเจ้าตาเนี่ยก็สงสารสุดสาครนะคะก็คืออยากเจอพ่อก็อยากเจอเป็นห่วงแม่ก็เป็นห่วงนะคะ พระเจ้าตาก็เลยรับปากสุดสาครว่าจะดูแลนางเงือกให้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือให้สุดสาครเนี่ยออกเดินทางตามหาพ่อได้โดยที่ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ได้อวยพรให้สุดสาครนะคะ ให้ พ้นจากภัยอันตรายต่างๆนะคะ ไม่ให้ใครมาปองร้ายให้สุดสาครเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกที่ที่ไปเลยนะคะอ่าสุดสาครก็ยกมือกราบพระเจ้าตานะคะ แล้วก็ร้องไห้ก็ร้องเสียใจด้วยไม่อยากไปแต่ก็ต้องไปนะคะ ก็ ทำใจแข็งนะคะ แล้วก็จูงม้านิลมังกรออกไปนะคะ อ่าก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการแปลการถอดคำประพันธ์เรื่องสุดสาครสำหรับวันนี้นะคะอ่าก็เราเพิ่งจะถอดคำประพันธ์ไปได้แค่ครึ่งเดียวของเนื้อเรื่องที่มีให้อ่านเองใช่ไหมคะอ่าทีนี้นักเรียนหลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อ่านเรื่องมาก่อนไม่ได้อ่านบทร้อยกรองมาก่อนนะคะนักเรียนก็อาจจะเข้าใจได้ช้าเข้าใจยากนะคะส่วนคนที่อ่านมาก่อนแล้วนะคะก็อาจจะพอเข้าใจเนื้อเรื่องเข้าจับเค้าโครงเค้ารางได้แบบคร่าวๆแล้วนะคะทีนี้ก็อ่ะวันนี้ teacher ก็จะฝากอีกนิดนึงนะคะก็คือว่า ให้นักเรียนทุกคนนะคะไปอ่านบทที่ต่อจากที่เราค้างไว้ในวันนี้นะคะให้ไปอ่านเพิ่มเติมมา อ่ะคำศัพท์แล้วก็คำอ่านนะคะก็จะอยู่ในท้ายเรื่องก็มีนะคะซึ่งก็จะมีความหมายให้ด้วยนะคะคำไหนที่นักเรียนไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะสามารถที่จะไปเปิดดูได้เลยนะคะก็ให้อ่านเรื่องมาคร่าวๆเนาะว่าแบบอ่ะตอนนี้มันเป็นยังไงตอนต่อไปเป็นยังไงเวลาที่เรามาถอดคำประพันธ์ในครั้งหน้านะคะเราก็จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องได้มากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปอ่านมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะเราจะมาถอดคำประพันธ์ในบทที่เหลือในหน้าที่เหลือกันนะคะอ่ะทีนี้ เมื่ออ่านแล้วฟังแล้วนะคะใครที่จำไม่ได้สามารถที่จะย้อนกลับไปฟังได้นะคะการอ่านการฟังในวันนี้นะคะนักเรียนทุกคนจะต้องสามารถที่จะสรุปเนื้อหาที่ได้ฟังให้ได้จับใจความของเรื่องให้ได้นะคะว่าเรื่องนี้เขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรพูดถึงอะไรนะคะ อ่ะแล้วก็ ก่อนจากอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือฝากแบบฝึกหัดไว้ให้นิดนึงนะคะแบบฝึกหัดอยู่ในหนังสือทักษะภาษานะคะหน้าสิบสี่ค่ะให้นักเรียนเปิดหน้าสิบสี่แล้วก็มาดูข้อที่สองตอนที่สองข้างล่างเลยนะคะนิดเดียวค่ะก็คือว่า จะมีคำศัพท์มาให้นะคะ แล้วก็มีความหมายให้ด้วย ให้นักเรียนระบายสีตามความหมายที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่นคำที่หมายถึงฤาษีนะคะ ให้ระบายสีเหลือง คำที่หมายถึงม้าระบายสีชมพูนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งคำทุกคำในกระถางต้นไม้นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเป็นดอกนะคะ มีความหมายหมด อ่า ใครที่ไม่รู้ว่าคำไหนหมายความว่าอะไร นักเรียนสามารถดูคำศัพท์ในท้ายบทได้นะคะ หรือถ้าดูในท้ายบทแล้วยังไม่มีหาไม่เจอนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเปิดพจนานุกรมในหนังสือได้นะคะ หรือว่าเปิดใน Google ได้ด้วยนะคะ อ่า อย่างแรกเลยนะคะ ให้เปิดดูในท้ายเรื่องก่อน ในท้ายบทสุดสาครก่อนนะคะ อ่า ถ้านักเรียนคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งไว้ในอัลบั้มให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ เราจะมาถอดคำประพันธ์ที่เหลือกันนะคะ วันนี้ก็ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ